สวัสดีค่ะ วันนี้พา มาตรวจงานรอบเย็น วันนี้พามาดูบัวสวยๆนะคะ นี่นะ บัวใหญ่มาก แห้งยัง แห้งยัง แห้งแล้ว นี่นะคะ เรามาดูกันว่าบัวหลังบ้านหลังเนี้ย เท่าไหร่ บัวชุดนี้เป็นบัวที่เราจ้างช่างมาติดตั้งเลยนะคะ ร้านบัวเขารับติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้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  ตกขี้ตม ใหญ่มาก บัวใหญ่ ประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบบ้านเลย มาดูกันว่า 15,000 บาทเนี่ย มันได้เท่าไหร่บ้าง นี่ด้านหน้านะคะ เถิบมาด้านข้าง เดินด้านข้าง นี่บัวใหญ่ นี่ด้านข้าง แล้วก็มี ประตู มีด้านข้าง ข้าง แล้วก็ข้างห้องครัวนะคะ หลังบ้านไม่มี มาฝั่งนี้ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ นู่นก็จะเป็นชั้นลอย แล้วก็โชว์ด้านหลังอีก2เส้น นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะอ้อมไปหลังบ้านอีก นี่หน้าต่างฝั่งนี้อีก2ห้องนอนที่2แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำอีก2แล้วก็มาห้องนอน1นี่นะคะ ความหนาก็ ไม่บางนะคะ เป็นบัวรุ่นหนา ห้องนอนที่1นะคะ แล้วก็มา หน้าบ้าน ประมาณนี้ค่ะ ข้างบ้านทั่วไปมันก็จะ ไซส์ปกติ แต่ว่าหน้าบ้านใช้ไซส์ใหญ่หน่อยนึง ถามว่า ทั้งหมดนี้ ติดตั้งแค่กี่วันนะเธอ หลังนึงอะติดตั้งบัวกี่วัน
หลังหนึ่งติดตั้งบัววันหนึ่ง3 วันอ่ะสอง
วัน ตีไปวันครึ่ง วันครึ่งนะคะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 15,000 บาท 15,000 บาท ที่มันแพงอ่ะ เพราะว่ามันเป็น เจอลูกค้ามา วุฒอ่ะ มันเป็นบัวที่มีไซส์ใหญ่นะคะ ถามว่าประหยัดกว่านี้ได้ไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านล่างอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็น ก่อบล็อกขึ้นไปแล้วก็ฉาบเอาก็ได้ แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็วเราก็ ไซส์ใหญ่มาติดเลย แต่ก็ดูเรียบร้อยสวยงามดี นะคะ ประมาณนี้นี่แหละค่ะบัว 15,000 บาท ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ